สวัสดีครับผมพี่เสือแดนใต้นะครับ วันนี้ครับผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ นะครับ ของวัวรอบคู่ชิงแชมป์เอามาฝากนะครับ คู่นี้ชิงแชมป์พิกัดน้ำหนัก 400 กิโลนะครับผมนะ ชนกัน 2 โลที่นครตรังต่อเช้านะครับ ผมบอกเลยว่าน่าแลน่าติดตามสุดๆ นะครับ ตัวดีหิ้วติดหิ้วชูพบตัวเก่งทอหนักกอดเหนียวนะครับ น่าแลสุดๆ คู่นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย และก็สำหรับใครที่ว่าอีเข้ากลุ่มเล่นวัวพี่เสือยังทันนะ เปิดสดได้ใส่เปิดถี่เปิดไวบังได้ข้ามได้นะครับ ท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือ หรือว่าท่านแอด ID ไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆ ของทั้งสองตัวกันครับผม ก็รบกวนทีนะครับ สองตัวนี้พี่ๆ เพื่อนๆ รักไหนชอบไหนเป็นพิเศษกันมั่งครับผม ว่ากันมาทีคนละคำนะครับ เดี๋ยวพี่เสือตามไปตอบกลับทุกคนเลยครับผม กาตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะผมนะ ตัวนี้ชื่อว่านิลมรกต 3 หรือว่าหัวระเบิดนะผมนะ ตัวนี้กาตัวดีตัวเก่งตัวเหนียวเลยนะ ตัวนี้กาชนมาแล้วสองสามหนนะครับ ล่าสุดกาชนะที่นครตรัง ชนะมาดีมากครับผม ล่าสุดกานิลมรกต 3 ตัวนี้นะครับ ชนประเภทครบเครื่องเลยนะครับ เลี้ยวมัดขวัดโถกาเหนียวแน่น หิ้วติดหิ้วชูกันครับผม ตัวนี้ชายเขาแม่นสุดๆ นะครับ ซ้ายหัวตาขวาคอหน้าเพนะครับผมนะ แข็งแรงนะครับ วัวตรงแล้วไม่ลืมปลายเขา ไม่ลืมปลายยอดเลยนะครับ เขาแฮกแต่เช็คขาดครับผมตัวนี้นะ ปลายยอดทำงานตลอด ม้วนทอหัวทอกาแข็งแรงนะครับ แล้วว่ามันหิ้วหิ้วแล้วลาว ไอ้จ๊ะ ปอดใหญ่ใจมาก ครบเครื่องครบรส ไม่ใช่กล้วยนกกรุงเออครับผมตัวนี้ และก็สำหรับวัวต่อเช้านะครับ ที่อื่นเปิดไม่เปิดไม่รู้นะครับ แต่ ณ เวลานี้ตอนนี้ที่พี่เสือเปิดหมดแล้วนะครับ มีที่นี่ที่เดียวแน่นอนที่เปิดให้ใส่ล่วงหน้านะครับ แล้วเปิดมาเบียดเบียดสูสีเพนะครับ แคบๆ เข้าไปซอยเข้าไปดำมันได้เลย รับไม่อั้นนะผมนะ ใครเล่นวัวล่วงหน้าหรือว่าเข้ากลุ่มเล่นวัวนะ เปิดสดได้ใส่เปิดถี่เปิดไวบังได้ข้ามได้นะครับ ท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือ หรือว่าท่านแอด ID ไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผม แล้วคุ้มเล็กคุ้มใหญ่เล่นได้หมด รับไม่อั้นนะครับ 5 บาท 10 บาทก็ใส่ได้นุกๆ ดีหวานั่งเล่นเปล่าๆ นะครับ ใครเข้ากลุ่มเล่นวัวหรือว่าเล่นวัวล่วงหน้าก็ท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือ หรือว่าท่านแอด ID ไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผม ก็เราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ชื่อว่าลันดาหลังขาว เจ้าปัญญายอดวิชาฟาฮิตนะครับ หรือว่าหลังขาวนะผมนะ ตัวนี้กากอดเหนียวสุดๆ นะผมนะ ตัวดีตัวเหนียวเลยนะครับ ตัวนี้กาชนมาแล้วหนสองหนนะครับ ล่าสุดกาชนะที่นครตรังนะครับ ชนะมาดีมากๆ เหมือนกันครับผมล่าสุด กาหลังขาวตัวนี้นะครับ ชนประเภทเรื่อยๆ รอเครื่องติดนะครับ เครื่องติดแล้วบู๊แน่นอนนะผมนะ แล้วว่ามันคมมันแขวน ฝีมือสุดๆ นะครับ นวดไปเรื่อยๆ ชนกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยๆ นะครับ ละเอียดยิบเลยไม่เล่าๆ นะผมนะ เดินเป็นนะครับ ชนไปคิดไปละเอียดมากครับผมตัวนี้นะ แล้วขึ้นไปทุบขึ้นไปแขวนโหนไปทั้งตัวเลยนะ ประเภทเหาะเหินเดินอากาศเลยนะผมนะ ขวัดเลี้ยวกาเหนียวสุดๆ กอดคอกาเหนียวแน่นนะครับ มีปลายยอดมีน้ำใจ คู่นี้ผมบอกเลยว่าถูกที่ถูกเวลา น่าแลน่าติดตามมากๆ นะครับ ดีพบดีของแท้เลย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย กาใครที่ยังไม่เคยเล่นวัวกลุ่มพี่เสือทีก็ลองเปิดใจแลแล้วจะติดใจนะครับ เปิดสดได้ใส่เปิดถี่เปิดไวบังได้ข้ามได้ ท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือ หรือว่าท่านแอด ID ไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผม